ฮัลโหลไอ้หนู
ฮัลโหล มีอะไรหรือเปล่าครับ
มีสิ วันนี้ก็พี่เหงานิดหน่อยก็เลยจะชวนเรามาดูอนิเมะออนไลน์ด้วยกันนะ อ่า ได้ยินไหมไอ้หนู
ได้ยินครับได้ยินได้ยินเลยแหละได้ยินชัดแจ๋วเลยครับ
เออ ดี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 นี่เนี่ยพี่มีอนิเมะมานำเสนอนะ อ่า ตามลิงก์เลยที่ส่งไปใน Messenger เห็นป่ะ เห็นนะ
เห็นครับ
อื
เห็นแต่นี่มันลิงก์เถื่อนนี่นะ
ม เอาเถอะนะดูดูไปเถอะ จะเถื่อนจะแท้ก็เหมือนกันนั่นแหละ ดูได้เหมือนกัน เออ ใช่ป่ะ ฟรีด้วยไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียว โอ้โห เอาเถอะนะดูเถอะ พี่กำลังเหงาเนี่ยอยากหาคนดูเป็นเพื่อนเนี่ย ไอ้หนูดูเป็นเพื่อนพี่เถอะขอร้องแหละ โอ้โห เสียดายมากเลย ดูเถอะขอร้อง นะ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 
ไม่ครับ ถ้าพี่จะดูอ่ะ พี่ก็ดูคนเดียวไปเถอะ ผมไม่ดูหรอกลิงก์เถื่อนน่ะ
เอ้าไอ้เด็กเหี้ยโอ้โห ชวนดูสักหน่อยทำเป็นกระแดะ โอ้โห ดูไม่ได้ ดูคนเดียวก็ได้วะ
เอ้าพี่ด่าผมทำไมเนี่ยผมผิดอะไร
ดูเถื่อนอ่ะโอ้
ผมงงมากเลยนะครับเนี่ย
ผิดดิ โอ้โห ชวนก็ไม่ ชวนมาก็ไม่มาโธ่ อะไรเนี่ย ฮะ
ครับครับดูด้วยก็ได้เนาะแต่คนละเว็บนะ
โอ้โหแล้วนะ เฮ้ย ดูที่พี่ส่งไปที่มันเร็วกว่านะ กว่าจะไปดูเถื่อนดูอะไรดูพร้อมพี่ดีกว่า เออ
ไม่เอาครับไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ผมจะดูตังของผม ผมจะดูตามที่ผมอยากจะดูที่เป็นถูกลิขสิทธิ์นะครับ
เออ ตามใจแล้วกัน อืม
ห้าเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ห้าเรื่องนี้แหละที่เราที่พี่ส่งไปอ่ะ
ได้ครับผมเดี๋ยววันนี้ดูให้จบเลยครับเออ
เออจบห้าเรื่องไงนะ อ่า
ครับพี่โจครับ
จ้า
ครับอันนี้ผมขอเตือนพี่อะไรอย่างหนึ่งนะ
อะไรเหรอ
ผมว่าพี่น่ะดูของให้มันถูกลิขสิทธิ์ดีกว่านะ
โอ้ยเรื่องของพี่ พี่จะดูอะไร
ถ้าดูเถื่อนน่ะจะมีโฆษณาอะไรเยอะแยะเลยถึงมันจะฟรีก็เถอะ
โอ้ยโฆษณาเด้อโฆษณาเยอะอะไรก็ นั่นแหละ ปล่อยผ่านไป เยอะก็เยอะดิ โอ้โห ทีของถูกลิขสิทธิ์อ่ะ มีโฆษณาเหมือนกัน โอ้โห ไม่เห็นใครว่าเลย
โอเคโอเคโอเค
อืม
โอเคโอเคไม่บังคับแล้วไม่บังคับ
จ้าจ้า
อ่าเดี๋ยวพี่ไปดูของพี่เลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะดูของผม
จ้า
นะห้าเรื่องนี้นะ
จ้าห้าเรื่องเลยจ้า
เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับ
จ้า
นะ
จ้า ไม่ต้องนะ จ้า อย่างเดียว
ครับ
อ่า มึงก็ดูสักทีเถอะ
เฮ้ยเบื่อพี่คนนี้จริงๆเลยพี่โจเนี่ย ชวนแต่ดูของผิดลิขสิทธิ์อยู่นั่นแหละ ทั้งที่เราเนี่ยควรสนับสนุนของลิขสิทธิ์นะเอ้ยเบื่อจริง เอ้ยดูก็ดูวะโอเคดูก็ได้นะ เอ้ยเบื่อเว้ย
ชิบหายอยู่ไหนวะ ดูครบแล้ว ติดต่อพอดีเลยเดี๋ยวรับกันนะ
ฮัลโหล
มีอะไรครับพี่
โฆษณาแม่งเยอะเลยอนิเมะที่ดูอ่ะห้าเรื่องอ่ะห้าเรื่องเลยโฆษณาพวกพนันนี่เยอะโคตรเยอะเลยอ่ะไม่รู้ทำไงเนี่ยปวดหัวอยู่เนี่ย เออ
ก็นั่นแหละ ที่ผมบอกไปไงดูของถูกลิขสิทธิ์ดีกว่า โฆษณาไม่เยอะด้วยไม่กระตุกเลยเหมือนของเถื่อนอะกระตุกค่อนข้างเยอะ
อะไรนะ เออ โอเคเข้าใจแล้ว
โฆษณาเยอะ
จ้า
โดยเฉพาะโฆษณาเว็บพนันเนี่ย โคตรเยอะ นี่ไง
ใช่เยอะจริงเยอะจริง เยอะมาก โอ้ เยอะจะปวดหัวเลยอ่ะ
แถมเงินที่เราจ่ายให้เขาเนี่ย แถมเงินที่เราจ่ายให้เจ้าของลิขสิทธิ์เขาเนี่ยและจากที่เราดูฟรีดูโฆษณาของเขาเนี่ยนะ มันจะเป็นเงินที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้หรือสามารถซื้อลิขสิทธิ์มาให้เราดูนั่นเอง
จ้า
เข้าใจไหม
เข้าใจจ้ะ พี่จะร้องไห้แล้วเนี่ย
อย่ามาอ้างว่าไม่มีเงิน
ก็ไม่มีเงินน่ะ
อย่ามาอ้างว่าไม่มีเงินนะ ยุคนี้อ้างไม่ได้แล้ว นะ ของถูกลิขสิทธิ์เนี่ยมันมีฟรีเหมือนกัน
จ้า
หลายเว็บเลยหลายแอป อ่า และการดูเถื่อนเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปหลายๆครั้ง บอกพี่หลายครั้งแล้วด้วยแหละ
จ้าบอกหลายครั้งแล้ว
พี่ไม่ฟังเนี่ย
ใช่พี่ไม่ฟัง
การดูเถื่อนเนี่ย ผลกระทบคือเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยไม่มีเงินไปทำกิจการไปดำเนินกิจการต่อ
จ้า จ้า
หรือไม่หรือไม่มีเงินในการผลิตอนิเมะผลิตหนัง
จ้า จ้า จ้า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 
อ่า ทีนี้เข้าใจหรือยังทำไมผมถึงพยายามให้พี่เนี่ยดูของถูกลิขสิทธิ์อ่ะเข้าใจยัง
เข้าใจจ้า ใจจ้าโอ้โหดุจังเลย เราดุจังเลย
ทีหลังจะดูของถูกลิขสิทธิ์ไหมครับ
ดูจ้า ยกโทษพี่ด้วยพี่ขอโทษพี่ขอโทษ พี่ขอโทษจริงพี่เดี๋ยวดูก็ได้
โอเค เนาะ ถ้าพี่เข้าใจก็ผมก็ไม่อะไรละ เออ เรามาเริ่มจากศูนย์ใหม่ โอเคพี่
เราจะมาลืมจากศูนย์ใหม่ไม่ได้
โอเค
แค่นี้นะ เอายัง
เออ
เออ
ไปละอ่ะไป
แค่นี้นะ
เริ่มจากศูนย์ใหม่เนาะ
จ้า พอเถอะ
อืมอืมอืม โอเค
แค่นี้แหละไป
ครับครับครับแค่นี้แหละ